สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ชุดที่แล้วครับ เจ็บเนื้อเจ็บตัวกันไปนะฮะ ก็น่าเจ็บครับ เพราะว่าเป็นกล่องที่ ขนาดแพงยังขาดตลาดนะ เพราะว่าของข้างในนั้น ราคาสุดโหดกันเลยทีเดียวนะครับ เรามาดูของเดือนนี้กันดีกว่ากับนี่ Premium Pack 2025 นะครับ กล่องพิเศษที่วางขายในงาน Jump Festival 2024 เมื่อปลายปีที่แล้วนะฮะ ถ้าใครไปญี่ปุ่น แล้วได้ไปงานก็ได้ซื้อ แต่ถ้าไม่ได้ซื้อ ก็ต้อง pre เอา นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ออกมาขายแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ นะฮะ มีที่ Modern Card นะครับ ว่าแล้วก็ขอขอบคุณ ร้าน Modern Card นะครับผมนะฮะ อยู่ที่อาคาร Always One ตรงข้ามกับเมกาพลาซ่านะครับผมนะ เจ้าของร้านหล่อและใจดีมากนะครับผมนะ ที่ให้กล่องเรามารีวิวกันให้ดูทุกๆเดือนกันเลยทีเดียวนะฮะ มีขายแล้วนะฮะ ที่นั่นมีอุปกรณ์เล่นการ์ดทุกชนิดนะครับผมนะฮะ Union Arena One Piece อุลตร้าแมนดราก้อนบอล ยูกิโอนะครับแวนการ์ด ไม่ว่าจะเป็นกล่องใส่การ์ดแฟ้มนะครับ sleeve มีทุกอย่างครับผมนะฮะ ลองไปกันดูได้นะที่อาคาร Always One นะครับผมนะ ร้าน Modern Card นะครับขอบคุณไว้ด้วย แล้วก็บริษัทคิสแอนคิดประเทศไทยจำกัดผู้นำเข้าการ์ดยูกิโอถูกต้องตามลิขสิทธิ์ของประเทศไทยนะครับผมนะฮะ ราคาถูกถูกนะครับ โควต้ามีแจ๋วๆ มาให้นักเล่นนักแข่งได้เรื่อยๆนะครับผมนะฮะ มีการแข่งขันครั้งไหนอย่าลืมไปดูอัปเดตกันด้วยนะครับผมนะที่เพจนี้เลยครับ เพจนี้เลยเพจนี้เพจนี้ขึ้นให้ดูนะฮะ อย่าลืมเข้าไปดูกันด้วยนะจ๊ะ แล้วก็ของดีต้องมีมอก นี่นะฮะ มีมอกด้วยนะครับผมนะฮะ เอ้า มาดูกันดีกว่า ข้างในกล่องมันมี10ซองนะครับผมนะ จึง ผมตัดให้ดูสดๆเลยดีกว่า เพราะว่ามันมีจำนวนไม่มากนักนะครับ เขาถามว่าลุ้นอะไรกัน ในซองนี้ มีของใหม่ หลายใบ ส่วนของเก่าจะเป็นการ์ดที่มาจากหนังสือ ใครที่ไม่ได้ซื้อการ์ดจาก หนังสือที่ไม่มีโอกาสได้ซื้อนะครับผมนะฮะ แนะนำเลย ท่านจะได้ในแบบ Secret นะครับผมนะ ในแบบฟอยล์นะจ๊ะ แล้วก็ที่เขาเปิดหากันก็คือฟอยล์หัวแดง ถ้าไปตรงกับตัวแพง ก็เปรมกันไปนะครับผมนะฮะ10 ซองหรือ15ซองอ๋อ10ซองโอเค3ผมตัดแบบทนุถนอมไป4ซองนะครับผมนะฮะ ตัดแบบไม่ทนุถนอมอีก6ซอง ผมชอบเก็บซอง ท่านใดชอบเก็บซองแบบผมบ้างยกมือขึ้นนะครับผมนะฮะ บอกกันในคอมเมนต์ ผมเนี่ยเก็บซองมาตั้งแต่เริ่มเปิดอะตั้งแต่ volume 1อะใครที่เป็นเด็กแก่เหมือนผมนะฮะ ตอนนั้นอายุ 16 <laughs> เริ่มเล่นยูกิแล้วนะฮะ เมื่อประมาณ 25 ปีที่แล้ว ใครเก็บซองเหมือนผมนี่ แสดงตัวหน่อยนะ <laughs> นะครับ แสดงว่าต้อง 40 up นะฮะ อ่ะ มาดูซิ มาดูซิ มาดูซิว่าเขาได้อะไร เดี๋ยวผมเก็บซองกัน เก็บซองสวยๆ ที่ตัดเอาไว้ 4 ซอง โอเค อ่ะ เรามาดูกันครับ 1 กล่องมี 10 ซอง 1 ซองมีกี่ใบนะ 4 หรือ 5 ใบราวๆนี้แหละ Scrap Garage ใครจำทีม Scrap ได้มั่งครับ ใบนี้ถามว่าเอฟเฟกต์เกี่ยวกับ Scrap ไหม ก็อาจจะนะครับ เป็นเครื่องจักรด้านมืด มีผลเกี่ยวกับเครื่องจักรด้านมืด แถมชื่อก็เป็น Scrap ด้วยนะฮะ กับดักนะ อ้าว S number 38 ครับผม Titanic Galaxy นะครับผมนะฮะ เอาไปเล่นใน deck Galaxy Eye นะจ๊ะ เท่ๆกันไป อันนี้นิโคอิจิเป็นเกี่ยวกับมอเตอร์โทเค็นนะครับผมนะฮะ ใครดูการ์ตูนจะรู้ อ้าว ตัวนี้มาเป็นซูเปอร์ อ้าว แสดงว่ามีซองละ4ใบ ดีๆนะครับผมพวกดีๆนะ เขา Surveyor ตัวนี้เป็นซูเปอร์นะจ๊ะ ซูเปอร์1ใบนิโคมีโอกาสออกเป็นทั้ง normal ทั้งซูเปอร์ทั้ง secret นะครับผมนะฮะ แต่ละใบนะ แล้วก็เป็น parallel ด้วยนะครับผมนะฮะ อันนี้อะไรก็ไม่รู้เกี่ยวกับโทเค็นน้ำแข็งนะ อุ้ย ตัวนี้เป็นซูเปอร์ครับผม โอเค มอเตอร์ไคซอลไคซาลุ <laughs> ไม่รู้จะอ่านสำเนียงยังไคซอนแล้วกัน มอเตอร์ไคซอนนะครับผมนะแหมมาจากในการ์ตูนกันเลยทีเดียวเชียว DD Extra Extra Surveyor นะครับผมนะ แล้วก็อะไรเนี่ย เซลแมจิกอะไรสักอย่างของมากิสตัสอ๋อของมากิสทอสนะครับเมกิสตัสต้องอ่านยังไงอะเมกิสทัสแล้วกันไอซ์ดอนะครับผมนะอ่ะมีมา2ใบเลย อันนี้เป็นฟอยล์นะ อันนี้ไม่ฟอยล์เมกิสทัสนะฮะ นี่ตัวเสริมเมกิสทัสนะมอเตอร์ไซไคซอเป็นซูเปอร์แฟรี่เทลเป็นฟิลนะอันนี้ อ๋อ เป็นของธีมแฟรี่เทลเป็นอีกหนึ่งธีมนะครับ อะไรเนี่ย เกี่ยวกับมังกร8ดาวด้วยอะเกี่ยวกับ Extra Deck อะไรสักอย่างนะฮะ เดี๋ยวดูคำแปลได้ที่เพจเดิมของเราเลยนะฮะ YOG Library นะครับผมนะฮะ ของจัดโทนี่นะครับนะฮะไปดูของเขาได้ รับรองว่ามีแปลมาให้อย่างรวดเร็วนะ อดใจรอสักครู่เดี๋ยวมีแปลมาให้เลยนะครับ DD Scale Surveyor ครับผม อู้ secret ได้เป็นใบนี้แฮะ Rescue Hedgehog นะครับผมนะ ตัวนี้เคยออกใน V Jump นะ secret หนึ่งตัวโอติเยอร์โอ้อันนี้เป็นเวท Galaxy นะอุ้ย อะไรเนี่ย <laughs> ตัวนี้ผมไม่เคยเห็นนะครับผมนะฮะเป็นนินจา เป็นพวกนินจาเฉยเลยอะแต่เป็น bat นะครับผมนะฮะ เป็น tuner เป็นสัตว์ tuner นะ secret ครับผม secret 2ใบแล้วนะ สครับโอ้ Spider Shark เรือ เกลดีดี เอาออกซ้ำกัน เอา bat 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 โอ้โหหัวแดงของผมเป็นบลูแน็กครับผมฮะบริโอแน็กบริโอแน็กหัวแดง ว้าว เอาไว้ตรงไหนดีตรงนี้แล้วกัน นะฮะ secret 2แล้วนะ แล้วก็ secret หัวแดง1นะฮะ ก็เท่ากับว่าหมดแล้วของกล่องนี้นะ หนึ่งกล่องมันจะมี secret หัวแดงให้หนึ่งอันนะครับเอาไอตัวนี้มาเป็น secret อีกใบหนึ่งแล้วอ่ะ ชึบ ชึบ ชึบโอ้ secret ออกทั้งหมด 1 2 3 4 5 ใบถ้ารวมหัวแดงด้วยนะครับผมนะฮะ และนี่คือ 1 กล่องนะ มาดูกันว่าใครได้หัวแดงเป็นใบไหนนะครับผมนะ ถ้าไปตรงใบที่ค่อนข้างแพงหน่อยก็ยินดีด้วยนะครับผมนะฮะ และนี่คือกล่อง Premium Pack ประจำปีนี้นะครับผมนะฮะ <laughs> ซึ่งมักจะออกประจำท้ายปี เดี๋ยวของ 2026 มันก็ไปออกตอนท้ายปีของปีนี้นะฮะ แล้วก็ออกขายเฉพาะคนที่ได้ไปงาน Jump Festival ของญี่ปุ่นเท่านั้นอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะจ๊ะ อ่ะ ใครตัดได้อะไรบ้างมาบอกผมด้วยนะครับผมนะ แล้วก็อย่าลืมนะ ไปอุดหนุนกันด้วยที่ Modern Card นะครับผมนะฮะของ Kiss and Kid นะ แล้วก็ ติดตามเพจด้วยนะครับ เพจ JA <laughs> ไม่รู้จะตั้งชื่อเพจว่าอะไรดีนะ มีแอดมินกัน 3 คนนั่งนั่งปวดหัวเรื่องชื่อเพจนะครับผมนะก็ได้มาเป็นอย่างที่เห็นนะครับผมนะฮะ แล้วก็ใครจะดูคำแปลก็ไปดูที่ YGO Library ของจัตโทนี่ได้เลยนะครับ วันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ ได้อะไร คอมเมนต์บอกกันด้านล่างด้วย วันนี้ลาไปก่อน เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ box หน้าบล็อกใหญ่เลยนะฮะ โอเค วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ